ครับตอนนี้ผมอยู่เส้นจรัญนะครับทีมงาน8สีมงมาพื้นที่คือตอนนี้หน่วยงานทหารได้มาทำการแจกข้าวนะครับเพื่อให้ชุมชนบางพระครูนะครับการแจกต่างๆก็คือ เนี่ย ใช่ไหม ใช่ ไม่มีใครมาแจกข้างในเลยอ่ะบอกตรง
นี่ไงเนี่ยเดี๋ยวไปคุยกับเขา
จริงๆประธานชุมชนมันต้องเช็คลูกบ้าน
ใช่
แล้วก็
มันอยู่ที่ประธานชุมชนด้วย
ถูกต้อง
ใครเป็นประธานชุมชนคือคนนั้นจะต้องเข้าไปดู
ใช่ เช็คลูกบ้านเสร็จร้อนหาเสียงก็มาจากประธานแล้วก็ไล่ลูกบ้าน
ใช่ว่าลูกบ้านมีทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ต้องมาลงชื่อต้องรับจากประธาน
ถูกต้องเดือดร้อนเท่าไหร่ นี่ต่างคนมาผมเห็นนะที่มาเสร็จก็อยู่ริมถนนนะข้าวกับกองเป็นแถว
เพราะว่าข้าวเนี่ยเขามีจำนวนจำกัด
ถูกต้องมันเดือดร้อนกันทั่วไงใช่ไหม ตอนนี้เดือดร้อนกันทั่ว นี่ครับ ตอนนี้คือต่างคน อีกอย่างเอ๊ะอันนี้เกี่ยวกับสุขภัณฑ์นะแบบพวกส้วมลอยน้ำบ้างไหมหรือไม่มี มีบ้างไหม
อันนี้มันไม่เกี่ยวนี่ต้องไปขอที่เขต
ต้องเขตใช่ไหมเขตที่นี่จมน้ำไปแล้ว <laughs> เขตที่นี่ไม่ทำอะไรไม่ได้เขตจมน้ำไปแล้วที่
เปิดจมน้ำไปแล้ว
จมน้ำทำงานปฏิบัติการไม่ได้ นี่ครับนี่อยู่ ของชุมชนเขตจรัญนะครับเขตบางพลัด
เชื่อไหมว่าในบ้านน่ะมิดหัวยังไม่ได้อะไรเลย
ก็ถึงว่าพี่เอ้ย
เพราะเราอยู่ในสวนสุดไงเราอยู่ในสวนสุดเราก็ไม่รู้แล้วยังไงรู้ไหมประธานชุมชนในบ้านนะวันแรกพอน้ำท่วมแม่งหนีไปแล้ว
ใช่ ครับ ใช่
เดี๋ยวมันกลับมาเนี่ยเขาจะโหวตมันออกแล้วเนี่ย
ถูกต้องถูกต้อง วิ่งพี่อยู่ตรงไหนตรงนู้นเหรอ
ในศาลเจ้าไง
อ๋อศาลเจ้าใช่ไหม
ซอยคือบ้านพี่เนี่ยจะโดนน้ำด้านหน้ากับด้านหลังมาอัดกันที่อยู่ตรงกลาง
ครับ ใช่ใช่ใช่
บ้านอยู่ไม่ได้น้ำมิดหัวเลย
ใช่แล้วนี่มันลงอีกป่ะหรือว่าขึ้นเนี่ย
ฮะ
น้ำขึ้นน้ำลงอะตอนเนี้ย
มันลงตอนนี้ขึ้นตอนนี้ขึ้น
เพราะว่าเป็นงี้เป็นเดือนไหมถึงไหม
น่าจะบ้านเราลงยากเนาะ
ขึ้นมาง่ายแต่ไปยากอะตอนน้ำตอนเนี้ย ครับตอนนี้ก็คือแจกข้าวนะครับแจกข้าวแจกน้ำเพื่อไปจ่ายคนในชุมชน นี่ครับดูจากการทำงานของทหารก็เหนื่อยทั้งวัน นะครับทีมงาน8สีนี้ลงผมสาโรจน์รายงานนะครับ ดูแล้วมันค่อนข้างลำบากมากเลย นะครับ ต่างคนต่างก็ขอมาขอ เนี่ย นี่ครับ เนี่ยชุมชนบางพระครู นี่ทหารเหน็ดเหนื่อยมาก ทหารทำงานเพื่อประชาชนแท้ๆเลย ชั่วโมงนี้ เนี่ย ต่างคนก็ต่างมาแจก นะครับ นี่ครับต่างคนต่างมารับของแจก นี่หน่วยงานทหาร หน่วยงานทหาร หน่วยงานทหาร
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิพระคุณเลย มาช่วยกันก่อนดิ
หน่วยงานทหารมา เนี่ย มีทั้งน้ำ ลุงง้อนขอน้ำสักแพ็คเลย
เดี๋ยวใจเย็นพี่ให้ลงก่อนให้ลงก่อน
อ๋อ
ให้ลงก่อน
ขอบคุณมากพี่ไปเยี่ยมข้างในบ้างดิข้างในแย่มาก
มีข้าวไหมล่ะ
ไม่มีเขาไม่ให้หรอกขอแล้วเก่ง เดี๋ยวให้เด็กๆมานะห้าหกกล่องอ่ะ นี่ครับทุกคนมารับของแจกครับ นี่ครับ ต่างคนก็ต่างทยอยกันมา ของแจก ครับวันนี้เป็นเวลา18 นาฬิกานะครับ เริ่มมืดแล้วพอเริ่มมืดแล้วมาการสัญจรก็ลำบากนะครับและการเดินทางค่อนข้างจะลำบาก นะครับตอนนี้ต่างคนก็ต่าง มีปัญหาทุกคนครับตอนนี้ครับ